สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All เปิดฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวในปีนี้ของคุณกับกระทิง Country View Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
เที่ยวกัน ก่อนที่เราจะไปเที่ยวนิ่งๆ อันนี้ไม่ใช่ของเล่นลูก แต่ว่าอันเนี้ยมันคือ โอ้ อันเนี้ยมันเอาไว้ ใส่ปลอกแขน จริงๆอะปลอกแขนมี แต่ทีเนี้ยเนื่องจากมีเห็นว่า มีมีแขนยาวแล้ว แล้วหนูอะหน้าหนูอะขาวอย่างเดียวลูกเอ้ยกันแดดเอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเตอแขนขาเนี่ยดำหมดละ เดี๋ยวมีจะใส่ปลอกแขนให้ นะอย่างน้อยกันไว้ก็ยังดี ไม่จะใส่ชุดให้น้องก็เดี๋ยวน้องจะร้อนอ่ะ อะไร โอเคไหมโอเคไหม ฟังนี่ก่อนถ้าเอาออกนะอดเที่ยวนะวันนี้นิ่งๆมาจะไปเที่ยวไหมคุยกันก่อนนั่งลงนั่งลง จะไปเที่ยวกับมีไหม ถ้าไปเที่ยวห้ามดื้อนั่งลงก่อน เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันถ้ามีใส่ข้างเสร็จแล้วเราวิ่งกันอย่างบ้าคลั่งเลยโอเคปะ โอเคไหมอย่าวิ่งเร็วมากลูกมีขาสั้นตามไม่ทัน ข้างนี้เราสวยแล้วค่ะข้างนี้เราสวยแล้วนะคะข้างนี้มีใส่เสร็จแล้วใส่เสร็จแล้วเราไปเที่ยวกัน น้องต้องย่นย่นลูกเป็น trendy นะคะต้องใส่แล้วแบบย่นย่นจริงๆมันคือยาวเกินไปแต่เราทำให้มันเป็น trendy โชว์ตัวก่อนมาเลยโชว์ตัวก่อน โชว์หยุดห้ามถอดถ้าถอดอดเที่ยว อะไรหลุดหลุด ในที่สุด มันก็ออกมาหมดเลยถ้าน้องไม่ใส่ปลอกแขนนะคะนั่นเดี๋ยวมีไปเอาปลอกคอมาให้เหมือนเดิมโอเคไหมต้องแบบมีอะไรอะมีอะไรอยู่ที่ตัวบ้างอะไรบ้างอะคือเขาเข้าใจว่า สวยธรรมชาติแต่ว่ามันต้องสร้างสรรค์นิดนึงลูกธรรมชาติสรรสร้างนะลูกนะ น้องรอในบ้านก่อนเดี๋ยวมีวิ่งไปเอาแป๊บเดียว และที่แอมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นใช่ไหมอีซูซุโฉมใหม่นะคะ Super Daylight สาวเปรี้ยวซ่ามันก็ต้องเหมาะแบบนี้นะคะดูจากสีซะก่อนคือเห็นสีแล้วแทบกรี๊ดนะคะเพราะว่ามันโดนใจเจ๊มากนะคะ คือจริงๆแล้วค่ะรถปิกอัพนะคะส่วนมากเขาจะเน้นเรื่องของการใช้งานจะเน้นสมรรถนะนะคะจะไม่ได้ค่อยเน้นเรื่องของดีไซน์หรือว่าสีสันอะไรมากมายแต่รุ่นนี้ด้วยโฉมของเขาเขาเน้นในรูปลักษณ์ด้วยสวยเรียบหรูทั้งภายนอกและภายในเปรี้ยวไหมเหมาะกันไหมดูเองแล้วก็ที่สำคัญคือ Isuzu เขาให้เราเปิดซิงรถคันนี้และเราก็ขับมาที่นี่เลยค่ะมวกเหล็กฮิลไซด์ค่ะ และ อย่างที่เห็นบรรยากาศโดยรอบของแอมจะล้อมรอบไปด้วยเขา ซึ่งที่เนี่ยค่ะเขาดีไซน์หรือว่า location ของเขาเนี่ยจะทำให้แบบเป็น feel เหมือนแบบคล้ายๆเราอยู่ต่างประเทศนะคะเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างนี้ที่นี่นะคะนอกจากจะบรรยากาศเป็นแบบสไตล์สวิตเซอร์แลนด์เหมือนต่างประเทศแล้วที่นี่เขายังมีแกะ ไม่บอกดีกว่า ที่นี่มีสัตว์นานาพันธุ์ เดี๋ยวแอมน่ะจะพานิ่งๆไปทำความรู้จักกับเจ้าบ้าน นะคะ มีเพื่อนเยอะแยะเลย แต่เป็นเพื่อนต่างสปีชีส์กันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความรู้จักกันนิดนึงว่าเราจะเข้ากับเขาได้หรือเปล่าหรือเขาจะอยากรู้จักกับเราไหมโอเคไหม แต่หนูห้ามไปซนใส่เขานะคะเปรี้ยวซ่าท้าชนไม่ได้นะลูกนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มบันทึกเทปอีกครั้งนะคะหลังจากที่นางหายลิ้นห้อย อุ๊ย อ๋อจะบอกว่าเก็บลิ้นทันทีเปล่าแค่เลียปากเฉยๆ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All เปิดฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวในปีนี้ของคุณกับกระทิง Country View Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
เรามีพี่โชเฟอร์สุดหล่อนะคะไปรับนิ่งๆมาจากที่ห้องเราไม่อยากตัดกำลังนิ่งๆค่ะเพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะให้นิ่งๆค่ะไปเจอเจ้าบ้านค่ะ ซึ่งอย่างที่แจ้งไปว่าหลากหลายสปีชีส์มากๆเราต้องมาดูกันนะคะว่าเขาจะอยากที่จะรู้จักนิ่งๆหรือว่าจะต้อนรับนิ่งๆไหม แอมกำลังจะพานิ่งๆนะคะมาเจอเจ้าบ้าน ตอนนี้เจ้าบ้านอยู่ตรงนี้เต็มเลยอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยก็คือเจ้าบ้านจะประกอบไปด้วยน้องแกะ น้องเป็ด น้องไก่งวง ถ้าเราเอานิ่งๆเข้าไป เขาจะวิ่งหนีเราหมดเลยหรือเปล่า ไปหมดเลย เฮ้ยนิ่งๆเขาหนีเธอหมดเลยเหมือนนางอยากเล่นกับเขาสังเกต แต่ถามก่อน เขา ไม่เห็นมีใครอยากเล่นกับนิ่งๆเลย นิ่งๆดู alert อยู่ตัวเดียวอะเวลาที่ ทุกท่านนะคะพาน้องๆลูกๆไป พบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆต่างสปีชีส์กันแบบนี้นะคะ วิธีการระวังที่แน่นอนก็คือว่าเราก็ต้องมีแบบนี้แอมว่าปลอดภัยที่สุด แล้วก็เราก็ต้องดูด้วยว่าทางโน้นเขามีอันตรายไหม ต้องระวังซึ่งกันและกันในความอันตรายของทางเขาและทางเรานะคะยังไงก็ต้องเซฟกันไว้ด้วย นู่นนู่นเขาอยู่นู่นกันเขาอยู่นู่นกัน เขาไปเลยเขาหนีเลย เขาไม่เห็นอยากเล่นกับเธอเลยนิ่งๆ นิ่งๆแก control ตัวเองไม่ได้แล้วสตินิ่งๆจะหลุดแล้วนะคะ ดูลนดูโรคมาก นิ่งๆนี่นี่นี่ นี่นี่ตัวที่เดินผ่านนี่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 เนี่ยเขาเรียกว่าไก่งวงลูกค่ะ ไก่งวงลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูพยายามอ่ะข้างล่างมันมีรั้ว ฉลาดไปแล้วดูดิ ห่างออกมานิดนึงเลย จบ เห็นไหมคะว่าเราอยู่ห่างกัน เดี๋ยวเจอเราใกล้กันนะ เสี่ยว คือเอานิ่งๆหาที่ผูกไว้ก่อน แล้วแอมจะเอาหญ้าให้น้องแพะ นะคะ ที่นี่นะคะเขามีบริการให้อาหารน้องแพะก็คือให้แล้วก็20 บาทหยอดไปพึ่งแล้วน้องแพะก็จะได้กินหญ้าสดๆแบบนี้ ลองนั้นลูก ไหนๆมาก่อนตัวแรกก็ให้ก่อนก็ได้ ค่อยๆลูกอย่าแย่งกัน ไปลูก นิ่งๆไม่มีมารยาทเลย ผู้ดีเขาไม่เห่ากันแบบนี้ตัวนี้มอง ไม่เอาอย่ารู้จักกันไม่เอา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  ไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะคือทุกตัวมองหน้านิ่งๆอ่ะว่าแบบอะไรทำไม นิ่งๆไม่เจียม body อะค่ะแถวบ้านเรียกอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ดูทุกตัวมาลุมนะ เห็นไหม เหยียบเท้ามีอยู่นั่นน่ะ ได้ยินเสียงนกเสียงกาไหมคะอย่าไปสนใจ กินด้วยไหมนิ่งๆอุ้ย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  อุ้ย เหนื่อยไหมเห่าเยอะเกินไปปะเนี่ยอยากเล่นกับเขาเราบอกแล้วเขาไม่ได้อยากเล่นด้วยมันต่างสปีชีส์กัน เข้าใจไหม ดูว่าเขาก็ไม่ได้อยากเล่นกับหนูเลยไหมอะ แต่ดูท่าทางนางอยากเล่นกับคนอื่นอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เหนื่อยแล้วล่ะท่าทาง พานางไปพักผ่อน ดื่มน้ำปัสสาวะกันดีกว่า ดื่มน้ำทานอาหารอร่อยๆกันดีกว่า
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All เปิดฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวในปีนี้ของคุณกับกระทิง Country View Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
เหม็นเขี้ยว เคยได้ยินไหมคะว่า เวลาที่เรากอดน้องหมา อย่างนี้ ร่างกายของคนเราค่ะจะลดประจุไฟฟ้าไปโดยปริยาย ถ้ายิ่งเรากอดบ่อยๆ ประจุไฟฟ้าในร่างกายของเราก็จะลดลง คำว่า ประจุไฟฟ้าคืออะไร อยู่ดีๆแอมก็พูดขึ้นมานะคะ ประจุไฟฟ้านะคะคือ เวลาที่ร่างกายของคนเรา เกิดการ เดินแล้วโดนการสัมผัสกันแล้วมันก็จะดังแปะแปะแล้วก็เจ็บๆอะค่ะอาจจะไม่ดังแต่ความรู้สึกเราเหมือนแบบเราเจ็บอะเราช็อตอะใช้คำว่าช็อตง่ายกว่าค่ะแล้ววิธีที่จะทำให้ลดประจุไฟฟ้าแล้วก็เกิดการไม่สัมผัสกันแบบนี้นะคะก็คือว่า ข้อแรกเราเดินที่สนามหญ้าโดยการถอดรองเท้านะคะแล้วเดินลงไปเยอะๆมันก็จะเป็นการลดลงได้ วิธีที่2คือเรากอดน้องหมาอย่างนี้กอดทุกวันกอดเยอะๆประจุไฟฟ้าในร่างกายของเราก็จะลดลงเวลาเราเดินกับใครก็จะไม่เสียดสีกันเปี้ยปะเปี้ยปะแล้วก็ข้อดีก็คือว่าเป็นการ มอบความรักให้นางด้วย
You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.
และตรงบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เป็นในส่วนของร้านอาหารและอาหารที่สั่งนะคะแน่นอนเราอยู่มวกเหล็กนะคะ เราขาดสเต็กไม่ได้แอมสั่งสเต็กหมูไป แล้วก็มีน้ำซุปมาไว้เวลาแบบให้ชุ่มฉ่ำคอและเป็นผู้หญิงสวยๆนะคะ for lady ก็ต้องเป็นสลัด แค่นี้ก็พอแล้วว่าเดี๋ยวทานไม่หมดแต่ในขณะที่รอนะคะเดี๋ยวพออาหารมาเนี่ยนิ่งๆจะต้องมาอะไรมีอะไรตลอดเวลา เราให้อาหารนางก่อนดีกว่าเหมือนพอเวลาเรามีอาหารอยู่ในมือแล้วอำนาจของนิ่งๆก็จะอยู่ในมือเราเช่นกัน มีให้หนูกินแต่หนูต้องให้มิจับหาง โอเคปะถ้าให้มิจับหางแล้วมิก็จะให้กิน รู้ได้ยังไงว่านางหวงหางเพราะว่าช่วงที่นางติดสัดค่ะแอมก็จะต้องดูใช่ไหมจับหางนางยกขึ้นเพื่อดูว่าเอ๊ะนางติดสัดหรือเปล่านางรอบเดือนมาไหมอะไรก็ว่ากันไป แต่นางฟึดฟัดฟึดฟัด ไม่ให้จับตลอดแอมก็เลยรู้ว่าอ๋อนางหวงหางแต่น้องหมาทุกตัวไม่ได้เป็นนะคะบางตัวก็หวงบางตัวก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ทีนี้เราก็เลยรู้แล้วอ๋อโอเคหวงหางก็จะมีเงื่อนไขกันเบาๆเพื่อที่จะให้รู้สึกว่า เวลาที่เราจะจับหางหรือว่าเวลาจะทำอะไรจะได้ง่ายขึ้นจริงๆแล้วแอมไม่ได้แกล้งนิ่งๆนะคะ ไม่รู้จะแกล้งทำไม แกล้งแล้วนางก็โมโหก็เลยไม่อยากแกล้ง ว่าแล้วก็ นิ่งๆต้องทานในชาม นี่มีเอาชามมาให้ใส่ ทานในชาม ไม่ได้ใช้ชามอะค่ะหมดก่อน หมดแล้วไงเอาชามมาทำไมอะ ไม่มีประโยชน์เลย อาหารมีมาแล้วค่ะอ๋อโอเคค่ะ น้ำลายกระเด็นน่ะดดี สาดมาเป็นฝนเลย ไม่ no no นั่งลง เดี๋ยวนี้นั่งลงคาย shut up shut up shut up ถึงเวลาไม่นิ่งๆนะคะแอมไม่เคยได้นั่งค่อยๆประณีตเข้าปากไม่มีเห็นไหมคะว่า ไม่อร่อยมันไม่อร่อยลูกเห็นไหมต้องบอกดูแล้วเวลานางเห่าทีน้ำลายมาเป็นสายฝนเลยอะ เหมือนโดนกดดันปะ เวลาแอมทานมุมมาอย่าว่ากันนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมขึ้นมากดดันทุกๆ2วินาทีอะแล้วจะทานยังไงอะก็ต้องรีบทานที่บ้านสอนมานะคะว่าให้ทานแบบอย่ามุมมามเข้าสังคมให้ได้แต่ตอนเนี้ย เข้าสังคมไม่ได้เลยเพราะว่าต้องรีบตลอดเนี่ยถ้ามีคนก็อายเข้าใจไหมคะ เครียดแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็รักนางนะคะ นี่ดูนางไม่ได้รักแอมนะนางแค่เข้ามาให้ใกล้อาหารได้มากที่สุด ตอนนี้เราก็ปล่อยนางไปก่อนนะคะเดี๋ยวแอมจะรีบเจือรีบเอาเข้าปากนะคะโอเคไหมคะ สเต็กนะคะย่างมากำลังดีนะคะรสชาติดีแล้วก็น้ำเกรวี่ก็อร่อยมากเข้มข้นค่ะ ถ้าบางท่านนะคะข้องใจว่าแอมบ่นอยู่ได้แล้วก็ทำไมแอมไม่เอานิ่งๆไปเก็บหรือทำไมต้องเอาเข้าซีนด้วยจะได้ทานชิลๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแอมรักนิ่งๆค่ะรายการนี้เป็นรายการน้องหมาค่ะที่คนรักน้องหมาและคนที่ชอบการท่องเที่ยวเป็นคนดูเพราะฉะนั้น องค์ประกอบต้องชัดเจนก็คือว่า มี location ที่สวยสถานที่สวยๆเก๋ๆให้ทุกคนได้รู้ว่าที่อยู่ที่ไหนนะคะมีน้องหมาที่น่ารักน่ารัก ต้องมีและที่สำคัญค่ะต้องมีแอมคนสวยอยู่เพราะไม่อย่างนั้นนะคะจะไม่มีใครบอกข้อมูลอย่างนี้เพราะว่านิ่งๆพูดไม่ได้ว่าแล้วเรามาทานสลัดกันต่อเป็นสลัดทูน่าค่ะ สลัดเลิศเลอเรามาทานกันดู จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ขออนุญาต โอเคไหมโอเคนะโอเค happy ดูทุกอย่างสินี่คือองศาที่แอมนั่งแต่ของที่ตั้ง สลัดนะคะต้องอยู่ที่ความสดของผักและอู้ อู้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  อร่อยมากค่ะ เพราะว่าผักนะคะ องค์ประกอบต้องสดนะคะ ถ้าเป็นสลัดแล้วก็น้ำสลัดเขารสชาติดีมาก ขออีก ขออนุญาตแจ้งไว้นิดนึงนะคะว่าสำหรับภาพที่เห็นนะคะว่านิ่งๆขึ้นโต๊ะมาแล้วก็มาแย่งแอมเนี่ยคือจริงๆแล้วอะค่ะโดยปกติทำไม่ได้นะคะอันเนี้ยทางเนี้ยแอมได้ขอกับทางร้านอาหารเขาไว้เรียบร้อยแล้วก็เลยอนุโลมกันได้นะคะ เข้าใจกันนะถ้าเป็นร้านอาหารธรรมดาทั่วไปทำแบบนี้ไม่ได้นะคะนิ่งๆก็ต้องนั่งเรียบร้อยคือไม่มีการขึ้นมาแบบนี้หรือว่ารบกวนคนอื่นเขารู้ไหมจ๊ะหนูๆ